เขาถามว่าที่อยู่เล่นมี love scene เยอะไหม
คือจริงๆในบทอ่ะเขาเหมือนพยายามให้มีแต่ว่า เนื้อเรื่องอ่ะพอเล่นเล่นไปจนใกล้จะจบเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ไม่ควรจะมี
อ่ะเล่าก่อนว่าพี่เขาเห็นว่ามี love scene ใน teaser
อ่าอันนั้นมันแค่เป็นแค่เป็นเป็นแค่ไว้ขายเฉยครับอันนั้นไว้ขายลูกค้าเฉย
อ่ะบอก คือเขาอ่ะเขาให้เขาให้เล่นซีนนั้นเพื่อมาตัดขายลูกค้าแต่ในบทใน่เรื่องอ่ะซีนนั้นไม่มีค่ะ
ใช ใช่แต่ในบทอ่ะมันเหมือนเขียนให้มีแต่ตอนเนี้ยนักนักแสดงอ่ะ ที่เล่นอ่ะกำลังคุยกัน
เอาง่ายๆว่า teaser กับในเนื้อเรื่องจริงอ่ะพอถ่ายจริงเราถ่ายใหม่แต่ teaser ก็คือถ่าย
ใช่
teaser มันไม่ใช่จากเนื้อเรื่องจริงค่ะเขาแค่ให้พี่ก๊อตเล่นเพื่อให้แบบอุ้ยดูมีหนังรักดูมีต่อสู้ให้มีครบรส
ใช่ ใช่ครับทุกคน อ่าให้มัน อ่าให้มันครบรสเฉยๆแต่ว่าผมว่าของจริงอ่ะ
ใช่
ผมแค่รู้สึกนะสำหรับผมนะ เล่นมา มันไม่ควรจะต้องมีอ่ะเออ แต่ถ้าเหตุผลว่าไม่ควรมีเพราะอะไรเนี่ยต้องรอดู
งั้นเราก็ต้องให้คุกกี้ทำนายกันค่ะว่าจะมี love scene
ว่าก็ต้องไปคุยกับเขาว่าจริงๆแล้วผมรู้สึกว่า มัน มันไม่ควรมีมันควรจะต้องไปให้สุดทาง
ซื้อใน TikTok กับริชี่ครั้งแรกนะขอบคุณค่ะคุณป้าขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ริชี่หึงไหมไม่หึงค่ะเพราะว่าถ้าเป็นการทำงานและบทที่มันสมเหตุสมผลน่ะ
แต่ แต่พูดกันทุกวันนะคะ
โอเคค่ะแต่พูดกันทุกวันเลยเหรอ
<laughs> หยอกหยอก
อยากให้พูดไหม
ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาช่างมันเถอะผ่านไม่ต้องไม่ต้องมันผ่านไปแล้ว
อยากให้พูดให้พี่ฟังไหม เดี๋ยวจะเล่าให้พี่ฟังแล้วนะ ดูอยากให้เล่าไหม
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเขาจะดูเขาขอดูของในกอง ขายของก่อนทำอาหารกินก่อน
เนี่ยทุกคน
<laughs> โดนว่าเลย
มามาว่าหนูอีกแล้วว่าทั้งทั้งที่กอนเป็นคนเริ่มก่อนน่ะ
นี่ครับของชาในกล่องเป็นนี้นะฮะนี่ดูแต่ว่าทานทานไปหลายกล่องแล้วครับนี่เอ้ยทานไปหลายซองแล้วนี่
เขาอุตส่าห์ move on ไม่ให้พูดแล้ว
ฮะ
เขาอุตส่าห์พูดว่าเขาไม่หึงเขาเข้าใจแต่ยูเป็นคนเริ่มแล้วแม่ก็มาด่าเขา
แซวเฉยแซวเฉย
เนี่ยดูมาม่าไม่อยู่
แซวเฉย
ดีนะนะ
เออเราตั้งอย่างนี้ดีกว่านี้ทุกคนจะได้รู้
แม่แม่พูดพี่ๆก็ได้ยินนะรู้ไหม
จริงเหรอ
ใช่
อ่ะทุกคนครับพอเห็นแล้วก็ <laughs> กดตะกร้าได้เลยนะฮะวันนี้ส่วนลดเยอะมาก มีอันนี้อันนี้กล่องนี้มีสิบสอง
ทุกคนค่ะถ้าใครเจอแม่มิวตามข้างถนนฝากดูแลแม่ด้วยนะคะ หนูจะเอาแม่ไปปล่อยละ
แม่ไม่เดินข้ามถนนหรอก
หนูจะไม่เลี้ยงแม่ละ
แม่ไม่เดินข้ามถนน
แม่บอกว่าแม่ไม่เดินข้างถนนหรอก
เขาบอกให้ยูพูดเหนือเลยยูพูดสิ
อุ้มมาได้อุ้มมาเป็น
เจ้าด้วย
อุ้มมาเป็นเจ้า เขาบอกมีแม่เมื่อพร้อม เอ้ยป้าเขาบอกจะโทรไป
โทรโทรมาได้เลยครับ
โทรมาได้เลยค่ะเดี๋ยวรอรับนะคะคือ
โทรโทรเลย
<laughs> เต้นยังไง
เต้นได้เต้นเบาๆได้ เต้นเยอะๆเต้นเบาๆได้เต้น
เต้นได้ เต้นเบา
ไม่เต้นแบบเมื่อกี้แต่ว่าไม่ต้องขยับเยอะ เออเออเออ นั่นแหละ
ๆไม่อยากดู
ก็ดูไงดูดู น้องชอบเต้นนะคะทุกคนเอาเต้นเต้นอีก
ค่ะ
เต้นเต้นเต้นก่อน ก้อนลูกแม่หิว อ๋อ แม่มิว
เป็นอะไรไหมคะ
น่ารักมาก เก่งมากค่ะกดที่ตะกร้าเลยนะคะทุกคน ถ้าถามพี่ลิกหิวยัง
หิว
หิวแล้วเหรอ ดูกินน้อยอ่ะเขาบอกให้กินเยอะๆก็ไม่กินนะครับทุกคนครับ
เขาบอกว่าขอพี่กอเต้นหน่อยขอครั้งเดียว
ถ้าอะไรอยู่สอนเนี่ย
ถ้าทำ โอ้ยแยกประสาทไม่ออก
แยกภาษาไม่ออก ยังไงนะ
ให้ให้กำมือแบมือปะปะปะ ปะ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 
เหมือนท่าอะไรก็ไม่รู้เลยเขาเต้นนะ ต่อสิ เก่งมาก
เหนื่อยไหมคะ
นะฮะ
เหนื่อยไหม
ยูเหนื่อยไหมเขาไม่เหนื่อยเลย
หน้าเหมือนกันเลยค่ะ ตอนแรกๆเป็นเพื่อนค่ะหลังๆมาเป็นแฟนตอนนี้ก็กำลังเป็นแฝดแล้วค่ะ พี่กรณ์ให้น้องใส่ชุดว่ายน้ำได้หรือยัง
ยังครับ ไม่ได้
ยัง พี่กรณ์สงสารคนดูค่ะ
ไปเรื่อย เขารู้สึกว่านั่งๆไปเขาเริ่มร้อนแล้วเนี่ย
อ่ะถอดได้แหละพี่ที่ให้ให้ให้อภัยแล้ว
จริงเหรอ
ไม่ต้องทรมานตัวเองละเขาถอดบ้างได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> เจ็บแขนนั่นน่ะเจ็บแขนเจ็บแขน เดี๋ยวเอาไปแขนให้นะคะ เอ้ย ไม่ใช่
ว่างว่าง เริ่มร้อนแล้วครับก็เลยต้องถอดแล้วฮะทุกคน
ทุกคนบอกว่าถอดอีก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  ใครอยากให้ถอดพี่ก็ถอดอีก
พอแล้ว
กด หนึ่งค่ะ
แค่นี้แหละ เพราะว่ามีแค่นี้ นี่สักครู่นะครับทุกคนเลือกเพลงอยู่
เลิกเพลงอยู่ค่ะ อุ้ยมันมีเพลงแจ้งเกิดอ่ะ
<laughs>
<laughs> ทำไงดีอะเพลงแจ้งเกิดมา
ก็ต้องเต้นเพลงแจ้งเกิดแล้วแหละ
มาแล้วค่ะทุกคนท่อนทุก
เอาไป เดี๋ยวแม่ค้าจะมาขายของใหม่นะครับอีกแป๊บหนึ่ง
ร้อนทุกวันเต้น
เอ็นดู
you เต้นมั่งได้ไหมทุกคนใครอยากเห็นเวอร์ชั่นพี่ก๊อตเต้นมั้งคะ
ไม่เอาเต้นไม่เป็น
ใครอยากเห็นพี่ก๊อตเต้นเป็นคนเต้นและหนูเป็นคนนั่งมั่งค่ะ
ไม่เอาเต้นไม่เป็
พี่ก๊อตทำเป็นค่ะทุกคน
น ไม่เป็น
ท่อนทุกถัดไปพี่ก๊อตจะเป็นคนเต้นนะคะทุกคนอุ้ยอย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยน
ไม่ใช่ ไม่ได้เปลี่ยนแต่เต้นไม่เป็น เต้นไม่เป็นนะ
ใกล้มาแล้วค่ะคุณผู้ชายมา
เอาไง
ยูเป็นคนเต้น
เต้นไม่เป็น
พอรู้ยูทำได้
ทำไม่ได้
พี่พี่รอดูอยู่
ไม่ทำไม่เป็น
เอาเลย
ทำไม่เป็น
เขาบอกว่าถ้าพี่ก๊อตเต้นนี้ได้พี่จะมองโมเตก้าเลยอ้าว
เวอร์
ยูลองซิอยากรู้พี่เขาจะ พี่เขาจะเหมาโมเตก้าเลยนะ
ไม่เอา เต้นไม่เป็น
ถ้ายูทำนะพี่เขาจะเหมาโมเตก้าเลยนะ
อย่างเงี้ยเหรอ เอ๊ะ
ยูทำเป็นยี่บี ทุกคนค่ะก๊อตแค่ไม่ยอมเพราะก๊อตเคยซ้อมอยู่ค่ะก๊อตบอกว่าก๊อตบอกทำยังไงนะทำอย่างนี้
ไม่เคย ไม่เคยอย่างเงี้ยเหรอ
ดีใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงท่อนแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงท่อนแล้วใกล้ถึงท่อนแล้วรอรอรอ
ไม่เคย ไม่เคยดูทุกคนเชียร์ใหญ่ไม่เคยไม่เอา
โชว์พุงหน่อยค่ะลิพุงยูซิงไหมเข้าไปดูในอีกแอปหนึ่งได้นะคะโชว์พุงไปแล้วค่ะน่า
ไอจีครับไอจี
น่าจะไม่มีโอกาสได้โชว์แล้ว
ไอจีริชี่ออเน่ครับพี่เกียรติอ๋อพี่เกียรติหลบแล้วไอจีริชี่ออเน่ครับ
ไม่ยูอย่าไล่แขกยูจะไม่ยอมเต้น
ฮะ
ทุกคนค่ะก๊อตกำลังก๊อตกำลังเนียน มันไม่ถึงท่อนสักทีอะค่ะ
ไอจีจีเอ็กซ์โอ ดี นะครับไปติดตามกันได้ จี เอ็กซ์ เอ็กซ์ โอ ดีนะครับ
เอาเพลงจบไปแล้ว
อ้าวเพลงจบแล้วโถเอ้ยจะเต้นซะหน่อยปะโถ
โถเอ้ย